สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้พบกับเล็กค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ เล็กจะเลือกทำเมนูปลาทับทิมทอดผัดพริกขิงค่ะสำหรับเมนูผัดพริกขิงนะคะ ถือว่าเป็นเมนูโบราณนะคะ ที่คุ้นเคยกับคนไทยมาอย่างช้านานนะคะ แต่ว่าเมนูนี้นะคะ เล็กเลือกใช้เป็นปลาทับทิมแทนการใช้กากหมูนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องลองมาติดตามชมกันดูค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างเราไปติดตามกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเมนูปลาทับทิมทอดผัดพริกขิงกันค่ะ เริ่มด้วยปลาทับทิมนะคะ ตรงนี้เล็กเลือกใช้ปลาทับทิมขนาด1 กิโลนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวขนาดที่ไม่ใหญ่มากค่ะ ตัวประมาณตัวขนาดกลางค่ะ วิธีการเลือกปลาทับทิมก็คือ เราเลือกดูปลาที่มีเหงือกสีแดงนะคะ ตาใสค่ะ แล้วก็เนื้อเนี่ยยังเป็นสีอมชมพูอยู่นะคะ ส่วนผสมที่2ค่ะ คือเครื่องพริกแกงค่ะ ตรงนี้เล็กใช้เครื่องพริกแกงเผ็ดนะคะ โขลกกระเทียมหยาบ แล้วก็ใส่ขิงลงไปด้วยค่ะสำหรับส่วนผสมของเมนูผัดพริกขิงค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ พริก3สีค่ะ ใบมะกรูดซอย น้ำปลา น้ำตาลปี๊บค่ะ ส่วนผสมครบแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะ ของเมนูปลาทับทิมทอดผัดพริกขิงกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เล็กจะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะนำปลาทับทิมที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกดูปลาทับทิมที่เนื้อใสนะคะ สีแดงสดค่ะ แล้วก็เนื้อ ตาปลานะคะยังใสอยู่ค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วก็หั่นแว่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วเราก็จะนำลงไปทอดให้เหลืองกรอบน่ารับประทานค่ะ หลังจากนั้นเราถึงจะค่อยลงมือปรุงในส่วนของผัดพริกขิงกันนะคะ เริ่มเลยน้ำมันร้อนแหละ อันนี้เราจะทอดปลาแบบว่าไม่ชุบแป้งไม่อะไรเลย ทอดไปอย่างนี้แหละ หลังจากที่เราทอดปลาทับทิมนะคะ จนเหลืองกรอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เข้าสู่ขั้นตอนของการทำผัดพริกขิงได้เลยค่ะ เติมน้ำมันเล็กน้อยนะคะสำหรับผัด คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกแปลกใจนะคะว่าทำไมเมนูผัดพริกขิงเนี่ยถึงจะไม่เห็นขิงเลยตรงนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนประกอบสำคัญคือขิงเนี่ยเล็กได้ใส่ลงไปในเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือถ้าคุณผู้ชมซื้อเครื่องแกงเผ็ดนะคะมาจากตลาดคุณผู้ชมก็สามารถที่จะโขลกกระเทียมแล้วก็ขิงลงไปได้ค่ะ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะเราจะผัดพริกแกงเลยค่ะ เติมน้ำสักเล็กน้อยนะคะ จริงๆถ้ามีน้ำสต๊อกก็สามารถที่จะใช้น้ำสต๊อกได้นะคะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะ ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ น้ำตาลปี๊บ ให้ออกรสชาติ เค็มหวานนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ เมนูนี้ในโบราณเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำมันหมูนะคะก็คือเจียว น้ำมันหมูแล้วก็จะเหลือกากหมูแล้วก็นิยมที่จะนำกากหมูนะคะไปผัดพริกขิงค่ะ ตรงนี้เล็กจะนำปลานะคะไปคลุกเลย เมื่อเราคลุกเคล้านะคะเครื่องแกงผัดพริกขิงนะคะเข้าด้วยกันดีกับปลาแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริก3สีนะคะสีแดงสีเขียวสีเหลืองอันนี้เป็นขั้นตอนของการตกแต่งเฉยๆค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะสำหรับเมนูปลาทับทิมทอดผัดพริกขิงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปลาทับทิมทอดผัดพริกขิงค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูขั้นตอนและวิธีการทำอย่างละเอียดได้นะคะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้เล็กลาไปแล้วสวัสดีค่ะ